โรงเรียนบ้านสามขัว สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามุกดาหาร ยินดีต้อนรับคณะกรรมการนิเทศติดตาม และประเมินผลการจัดการศึกษาทุกท่านด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนบ้านสามขัว ตั้งอยู่บ้านสามขัวหมู่ที่สี่ ตำบลดงเย็น อำเภอเมือง จังหวัดมุกดาหาร เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับอนุบาลถึงระดับประถมศึกษาปีที่ หก มีนักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบสี่ คน บุคลากรภายในโรงเรียน ข้าราชการครู เจ็ด คน พนักงานราชการ หนึ่ง คน ครูอัตราจ้าง สอง คน ช่างปูนสี หนึ่ง คน มีบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด สิบสอง คน ปัจจุบันมีนายสมมักผลสว่าง เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน ดำรงตำแหน่งตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก จนถึงปัจจุบัน โรงเรียนบ้านสามขัว ภายใต้การบริหารงานของนายสมมักผลสว่าง ได้พัฒนาระบบการศึกษาโดยมุ่งเน้นประเด็นสำคัญในการบริหาร คือการกระจายอำนาจ การมีส่วนร่วม และการบริหารจัดการตนเอง โดยมุ่งไปสู่คุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน ซึ่งมีผลเชิงประจักษ์ดังนี้ การปฏิบัติงาน โรงเรียนบ้านสามขัว ตามมาตรฐานสู่ประสิทธิภาพและประสิทธิผล การบริหารงานของโรงเรียนบ้านสามขัว ได้บริหารงานแบบมีส่วนร่วม มุ่งเน้นผลผลิตตามมาตรฐานสู่ประสิทธิภาพและประสิทธิผล ดังนี้ หนึ่ง ด้านวิชาการ จัดทำและใช้หลักสูตรแกนกลาง และหลักสูตรท้องถิ่น ครูผู้สอนประเมินหลักสูตรเพื่อพัฒนาและปรับปรุง ครูมีแผนการจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับหลักสูตรสถานศึกษา จัดกิจกรรมที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ดี เก่ง และมีความสุข มีการวิจัยในชั้นเรียน บูรณาการแหล่งเรียนรู้ทั้งในและนอกสถานที่ มีสื่อเทคโนโลยีที่ทันสมัย มีเครื่องมือวัดประเมินผลที่มีคุณภาพ จัดเก็บอย่างเป็นระบบวัดได้อย่างครอบคลุม นำผลการประเมินไปพัฒนาผู้เรียนด้วยวิธีการที่หลากหลาย สอง การบริหารงานบุคคล จัดทำโครงการกิจกรรมและพัฒนาบุคลากรในสถานศึกษาอย่างต่อเนื่องมาตลอด จัดทำมาตรฐานภาระงาน และประเมินการปฏิบัติงานตามภาระงาน และกลุ่มสาระการเรียนรู้ จัดสวัสดิการให้แก่บุคลากรในสถานศึกษา ทำให้บุคลากรมีขวัญและกำลังใจที่ดีมาก สามารถปฏิบัติงานได้อย่างเต็มศักยภาพ สามารถแก้ปัญหาการขาดแคลนบุคลากร ทั้งเชิงปริมาณและคุณภาพได้อย่างดีเยี่ยม สาม ด้านบริหาร แผนงานและงบประมาณ จัดทำยุทธศาสตร์ กลยุทธ์ งบประมาณสถานศึกษา และแผนปฏิบัติการ ครูและบุคลากรมีส่วนร่วมในการจัดทำ และใช้แผนโดยขอความเห็นชอบของกรรมการสถานศึกษา มีการติดตามควบคุมสรุปผลการดำเนินการตามแผนปฏิบัติการ ด้านบริหารงบประมาณ การเงิน บัญชีพัสดุ มีแผนการเบิกจ่ายตามระเบียบว่าด้วยการเงินพัสดุ พร้อมกำกับติดตาม ตรวจสอบและประเมินผล สี่ การบริหารงานทั่วไป งานกิจกรรมนักเรียน จัดกิจกรรมที่เสริมสร้างคุณธรรมและจริยธรรม ได้แก่ กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี กิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ กิจกรรมส่งเสริมประชาธิปไตย และโรงเรียนวิถีพุทธ น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สู่การเรียนรู้ จนได้รับรางวัลระดับชาติ สถานศึกษาแบบอย่างการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ และการบริหารจัดการตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก มีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน กิจกรรมแนะแนว และการป้องกันยาเสพติดในสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง กิจกรรมวิชาการ ได้จัดกิจกรรมเตรียมความพร้อมสู่งานศิลปหัตถกรรมครั้งที่ หกสิบสี่ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด คาดหมายว่าจะไปไขว่คว้าเหรียญทองระดับชาติมาครอง ด้านสหกรณ์โรงเรียน โรงเรียนได้เข้าร่วมรับการประเมินโรงเรียนสหกรณ์ต้นแบบ เมื่อวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ผ่านมา งานอาคารสถานที่ สะอาด เป็นระเบียบ ร่มรื่น น่าอยู่ น่าชม น่าอาศัย การระดมทรัพยากร และการมีส่วนร่วมของชุมชน โดยเปิดโอกาสให้ผู้ปกครอง ชุมชน หน่วยงานอื่นๆมีส่วนร่วมในการพัฒนาอย่างต่อเนื่องและมีคุณภาพ งานประกันคุณภาพการศึกษา โรงเรียนได้ผ่านการประเมินภายนอกรอบที่สาม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ และได้รับคำรับรองจาก สมศ ทั้งระดับปฐมวัยและระดับประถมศึกษา ผู้บริหารบริหารงานโดยการใช้หลักการมีส่วนร่วม ประสานความร่วมมือระหว่างครู บุคลากร หรือองค์กรทั้งในท้องถิ่น และส่วนราชการอื่นๆ ในการให้ความร่วมมือสนับสนุนพัฒนาโรงเรียน วางแผนระดมทรัพยากรเพื่อเอื้อประโยชน์ต่อการศึกษาของโรงเรียน และพัฒนาผู้เรียนอย่างมีประสิทธิภาพเสมอมา
Yeah, you could be the greatest, you could be the best, you could be the King Kong banging on your chest. You can beat the world, you can beat the war. You can talk to God, go banging on his door. You can throw your hands up, you can beat the clock. Yeah. You can move a mountain, you can break rocks. You can be a master, don't wait for luck. Dedicate yourself and you gon' find yourself. Standing in the Hall of Fame. Yeah. And the world's gonna know your name. Yeah. 'Cause you burn with the brightest flame. Yeah. And the world's gonna know your name.